แนะนำ9ต้นไม้ไล่ยุงปลูกติดบ้าน ยุงหนีกระเจิงค่ะ เริ่มกันที่พระเอกตลอดกาลของเราเลยนะคะ ตะไคร้หอมนั่นเองค่ะ ตะไคร้หอมมีน้ำมันหอมระเหยอย่างซิโตรเนลลาและเจอรานิออลนะคะ กลิ่นพวกนี้จะไปรบกวนการรับรู้ของยุงและทำให้ยุงหาเราเจอยากขึ้น ต่อกันด้วยแคทนิปหรือกัญชาแมวนะคะ กัญชาแมวมีสารเพทาแลคโตนที่วิจัยบอกว่าไล่ยุงได้ดีกว่า DDT อีกค่ะ มาต่อกันที่ไม้ดอกกลิ่นหอมลาเวนเดอร์ค่ะ กลิ่นนี้คนชอบแต่ยุงร้องยี้เลย น้ำมันหอมระเหยในดอกลาเวนเดอร์อย่างเช่นลีนาโลออลมีคุณสมบัติไล่ยุงและแมลงค่ะ ต่อมาสะระแหน่หรือมิ้นท์นั่นเองค่ะ กลิ่นหอมเย็นสดชื่นที่ยุงไม่ปลื้มนะคะสะระแหน่จะมีสารเมนทอลในมิ้นท์ให้กลิ่นที่แรงและเย็น ซึ่งยุงจะไม่ชอบเอามากๆเลยค่ะ สมุนไพรคู่ครัวไทยอย่างโหระพา ก็ไล่ยุงได้ดีไม่แพ้ใครนะคะ น้ำมันหอมระเหยในโหระพาเช่นเอสตราโกและยูจีนอลมีกลิ่นฉุนที่ยุงไม่ชอบเลยค่ะ สมุนไพรฝรั่งกลิ่นหอมแรงโรสแมรี่ค่ะ โรสแมรี่มีกลิ่นที่เข้มข้น เพราะมีสารอย่างซินีออลและแคมเฟอร์ เป็นกลิ่นที่ยุงและแมลงวันบางชนิดไม่ชอบนะคะ เจเรเนียม โดยเฉพาะพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมคล้ายมะนาว หรือที่เรียกกันว่า Mossy Buster ค่ะ เจเรเนียมจะมีสารซิโทเนลลอนคล้ายๆในตะไคร้หอมนะคะ กลิ่นจะออกมาเมื่อใบถูกสัมผัสหรือขยี้ค่ะ ดอกไม้สีสวยคุ้นตาอย่างดาวเรืองก็มีฤทธิ์ไล่ยุงนะคะ ในดาวเรืองจะมีสารไพรีทรัมซึ่งเป็นส่วนประกอบในยาฆ่าแมลงธรรมชาติค่ะ กลิ่นฉุนเฉพาะตัวของดาวเรืองเนี่ยแหละค่ะจะช่วยไล่ยุงและแมลงอื่นๆได้ดี ปิดท้ายกันด้วยยูคาลิปตัสนะคะ โดยเฉพาะพันธุ์เลมอนยูคาลิปตัสค่ะ ต้นยูคาลิปตัสจะมีสาร PMD ที่สกัดจากน้ำมันเลมอนยูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพในการไล่ยุงสูงมาก ลองเลือกต้นไม้ที่ชอบสไตล์ที่ใช่ไปปลูกกันดูนะคะ